ครับพี่น้องครับ วัสดุนะครับหินปูนทรายตรงนี้นะครับผมก็เตรียมไว้นะครับที่จะ เอามาซ่อมเล้านะครับพี่น้อง นะครับ เพราะเล้าที่ผม ใช้งานอยู่ก็เป็นเล้ามูลของพ่อของแม่ใช้งานมา หลายปีแล้วครับพี่น้องครับมันก็ เสื่อมสภาพแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้นะครับ ที่มันมีปัญหาก็คือ เสาของมันนะครับมันเป็นเสาไม้ มันก็ผุไปตรงที่มันฝังดินนะครับ มันก็เลยทำให้ มันเอียงนะครับพี่น้องครับ เอียงอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะครับด้านหลังผมนี่ก็เป็น เล้ามูลเล้ามั่งนะครับเล้าพ่อเล้าแม่นะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับมันเอียงมากนะครับ นี่ถ้าเราไม่ซ่อมนะครับเราก็จะ เสี่ยงนะครับ เสี่ยงกับการที่มันจะล้มหรือมันจะ เอียงต่างๆไปนะครับมันเกิดปัญหาไปมาขนาเราก็เราก็ต้องมีการซ่อมนะครับการซ่อมตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้เตรียมหินปูนทรายแล้วก็ ท่อนะครับที่จะมารองเสา อย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นแล้วนะครับ แล้วก็บริเวณที่จะย้ายมาก็จะย้ายมาตรงนี้นะครับตรง ตรงโอ่งแดงสี่สี่หน่วยนะครับจะย้ายมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันก็อยู่บริเวณที่มัน ไม่เกะกะอะไรเท่าไหร่นะครับมันก็เลย ย้ายมานี้มันน่าจะโอเคนะครับพี่น้องก็เลยจะย้ายมาอยู่นี้นะครับ แล้วก็พื้นที่ส่วนที่เหลือ ทางนี้นะครับผมก็จะเฮ็ดเป็น ที่เป็นทางสำหรับ จอดรถลามาสร้างอย่างต่างๆนะครับก็คงจะพอประมาณนึงนะครับพี่น้อง ก็จะแก้ปัญหาได้หลายเติบอยู่นะครับพี่น้องครับ